สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ใหม่ สุคนธวาฟาดกลับแทนบิ๊ก ภุชิสสะ หลังโดนทักแรงเรื่องรูปร่าง เป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มที่แน่นอนครับว่าไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับบิ๊ก ภุชิสสะ สุพัฒนพัฒน์นักแสดงจากละครเรื่องเบญจาคีตาความรัก รับบทชื่อวายุ ที่เขาได้มารวมตัวกับเพื่อนๆเบญจาคีตาความรักในงานแตงโมนิดา การกลับมาครั้งนี้เขาเจอชาวเน็ตคนหนึ่งคอมเมนต์ว่า แต่ก่อนบิ๊กเหมือนหนุ่มญี่ปุ่นมากค่ะ เจองานไว้อาลัยน้องแตงโมจำไม่ได้ค่ะ ดูอ้วนขึ้นเลยจำหน้าเดิมไม่ได้ค่ะ ขออภัยนะคะท่ามกลางชาวเน็ตหลายคนที่ฟาดกลับทักแบบนี้ไม่น่ารักเป็นคำที่ไม่ควรไว้ทักใครล่าสุดใหม่ สุคนธวาก็ได้ฟาดกลับแทนว่าคนทักนอกจากไม่น่ารักแล้วยังไร้มารยาทอีกจะให้สติและให้ธรรมะกับคนที่เที่ยวทักคนอื่นแบบไร้การยั้งคิดนะคะว่าอย่าทักใครแบบไร้สติและอย่ายุ่งเรื่องของใครอย่าติใครถ้าตัวคุณไม่ดีพอและพอดีจงย้อนมองดูตัวเองและปลงให้เป็นว่าสักวันหนึ่งคนหรือมนุษย์มันย่อมมีการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาไม่ใช่เขาไม่ได้ดูแลตัวเองหรือปล่อยตัวแต่เขาแค่ไม่ว่างพอที่จะมานั่งติหรือด่าใครเพราะเขาต้องทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงพ่อแม่ก็เท่านั้นเองเคนะคะสังคมไทยควรให้กำลังใจกันไม่ใช่ตำหนิให้คนรู้สึกแย่หรือไร้ค่าในตัวเองมันทำให้ดาราเป็นโรคเครียดหรือซึมเศร้าได้ค่ะ #แม่เดือดแทน #เพื่อนรักของแม่ #เพื่อนร่วมเวทีนมเปรี้ยว #Dutchy Boy and Girl 2002 #พระเอกตลอดกาลของฉัน #เกิดมาเวทีเดียวกันก็จะเจ็บแทนกันแบบนี้แหละค่ะโดยทางด้านหนุ่มบิ๊กก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบแม่ใหม่ว่าขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เราครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ